สวัสดีครับ สวัสดีสายๆของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ด้านหน้าผมเป็นกิ่งตอนของเพชรบ้านนา กระถางเมตรห้าสิบเพชรบ้านนาเวลาดอกมาก็ เบิ่งเอาครับพี่น้อง อลังการ โอ้ย <coughs> ขออภัย เป็นเสน่ห์ของ ชวนชมนะครับ โอ้ รถหาเสียงกับผ่านมา โอ้ เสียงดังเลยนะฮะ
เลือกตั้งอีกครั้งคราวนี้ขอเลือกคนดี
ให้ดูดอก ถ้าท่านใดไม่ได้ชมดอกก็ ชมดอกที่สวนของผมแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวพาเดินดูไม้กันหน่อย พอดีรดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จ มาดูนะครับ พาดูพาชมเฉยๆไม้ปลูกใหม่แต่ขายไม่ได้นะ เขาแกะนะครับ แม่พันธุ์เขาแกะก็จะเป็นแบบนี้ แม่พันธุ์ที่เสียบบนตอฮอลแลนด์นะฮะ ส่วนไม้สีที่เป็นตอเก่าๆเก่าๆก็จะอยู่ประมาณนี้ พาดูนะครับ มันก็ออกดอกหมดนะฮะ ไม่ใช่ไม้เสียบใหม่นะครับ ไม้พวกนี้เป็นตอเก่าเก่าหมดแล้ว มาแล้วครับ รถหาเสียง นี่นะฮะ อะไร
ภูมิใจไทยรักเช้าประชา
โอ้ย นี่นะครับ เมื่อก่อนก็สะสม แต่ว่า มัน มันมีพอแล้วนะครับ ก็เลยเอาเอาไว้เท่าที่ดู แต่ก็ไม่ ไม่ได้ทำขายจำหน่ายอะไรหรอก ท้องตลาดเขามีเยอะนะครับ พาดูกัน โป๊ยเซียน แบบนี้ถ้าดอกออกมาสวยเป็นญี่ปุ่นนะครับ ดอกออกมาแปลกบ้างก็จะเอาแท็ก เอาป้ายนะฮะเกาะไว้ เราจะได้ไม่หลงโซนนี้ก็ มีกิ่งยักษ์กิ่งอะไรเยอะแยะอยู่นะครับ แต่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้าง <laughs> ต้องรออัตลักษณ์เข้ามา อ๋อ พลอย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชฎาเพชร ชฎาเพชรรุ่นหนึ่ง โอ้ย น้องตกใจ มีต้นนี้ อ่ะ ไปหมดแล้ว ยักษ์ดอกพวงนะ สร้างมันเถอะนะครับ ว่าจะเปิดราคาขายหน่อย อ่า ต้นไม่สวยแต่เป็นสายพันธุ์ที่ดอกดี ดอกดกนะ มาเดินดูกัน ยังคงหน้าบ้านนะ ดอกก็กำลังมานะครับสำหรับต้นนี้ตอนนี้ก็ญี่ปุ่นดอกแดงนะฮะดอกแดงเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เล็กๆภูมิใจมากนะครับต้นนี้ เลี้ยงแล้วเขาก็โต อ่าต้นนี้ก็ มันชื่ออะไรนะ แบบนี้ไหม ครับ ไม่ใช่ทองเจ้าสัวเนาะ ดอกแบบนี้ แต่ก่อนชอบมากเป็นยุคแรกๆที่ผมใช้ไม้สีเสียบบนตอญี่ปุ่นใหญ่ๆแล้วก็ ไม่ได้ทดกิ่งเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับดอก ดอกก็ค่อยมาทดบำรุงเอาบำรุงถึงถึงจะ ได้เห็นดอกดีๆนะถ้าเป็นไม้สีถ้าบำรุงไม่ถึงก็จะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไม้พวกนี้มันเร้าใจกว่ากันอันนี้โตไวนะฮะ วางดอกดกนะครับวางดอกดก มียักษ์ดอกขาว ดอกพวงดอกขาว เพิ่งปลูกใหม่นะฮะเพิ่งปลูกใหม่ อ่าพามาดูราชินีหน้าบ้านราชินีหนองเรือ มันเน่าโพรงตรงนี้ผมก็เลยตัดกิ่งเขาไปชำแล้วก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละ ข้อดีของชวนชมก็คือมันตายไม่เป็นหรอก <laughs> ถ้ามีเน่าก็เน่าไม่หมดแล้วก็ไปขยายพันธุ์ได้นะ ก็สวยงามฟื้นได้นะครับฟื้นได้ ฟื้นเลี้ยงให้ใหญ่ๆเดี๋ยวเขาก็ฟื้นมาเอง ไม่ยากนะครับไม่ยาก อราหนองบัวเดี๋ยวพาเดินดูไม้มีไม้มาแบ่งนะฮะวันนี้ โซโคหนองแหน อ่าโซโคหนองแหน พลอย พลอยเฉยๆนะไม่ใช่พลอยไพลินพลอยดอกขาว ไม่ได้เปลี่ยนดินผมว่าหกปีแล้วนะเนี่ย เขายังออกดอกไอเนี่ย ไว้ใจได้เลยดอกสวยมากนะฮะไว้ใจได้ พลายแก้วบ้านนาพลายแก้ว อาราหนองบัวนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนดินหลายปีแล้ว มาจากบ้านหนองบัวเนี่ย โอ้ยนะครับมาเบิ่งต้นนี้ แดงอาญาอยู่พี่น้องเลย ปาด ก็ดูดีนะครับจริงๆจริงๆต้นไม้เขาออกดอกได้ดีเกือบทุกต้นนั่นแหละ ขอแค่จังหวะที่เราบำรุงเขาดีไหม ไม้สีพี่สาวผมมาไล่เปลี่ยนดินแต่ดินน่าจะแน่นนะ ก็พอได้ดูดอก ชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ไปซื้อเอาเด้อนะครับ <laughs> ที่เขาขาย อยู่ในคลิปเยอะแยะนะฮะที่เขาขายไม้สีลองดูผม เอ่อผมไม่ค่อยชอบแต่แต่ผมก็เอาไว้ดูแต่ผมผมไม่ค่อยทำมัน ถ้าเลี้ยงแบบผมมันดูแลยากอ่ามันสวยยากมันจะเป็นปัญหาอันนี้ก็เสียบเองกับมือนะครับแล้วก็ เป็นอีมอลองกองแกงไปนะครับเหมือน ใบหงิกๆบางครั้งก็ไวรัสบ้างนั่นแหละมีดก็สะอาดนะตอนทำไวรัสแนวใดบุเออมันชอบเป็นไวรัส ไอ้พวกไม้สีเนี่ย หกนาที เอามาดูราชินีชุดแดงดีกว่าเนาะ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นกัน ดูไปเรื่อยๆนะครับเวลาผม ไม่เยอะนะฮะ เพชรสองแคว เรามาดูพวงของเพชรสองแคว นี่นะครับเป็นพุ่มเป็นพวง จังหวะที่เขามาเขาเป็นแบบนี้นะเพชรสองแควผมก็ไม่ค่อยได้ทำขยายหรอก อ่าอย่างก็ล่ะ เพชรพิเศษ ราชินีเพชรพิเศษก็ไม่ได้ขายนะครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ผม ตัด อ่ากิ่งที่ผมตอนกิ่งปีนี้ก็จะทำตอนเสียบเอาไว้อยู่เป็นแม่พันธุ์ หนองแซง มาได้รดน้ำหลายวันก็จะ ประมาณนี้นะครับหนองแซงก็จะประมาณนี้ มาอีก เพชรภูเวียงนะครับเพชรภูเวียงเรามาดู เพชรภูเวียงดอกก็จะ นี่นะครับ ให้ดูก้อนเขา ไม้แบบเนี้ย จะดูเหมือนช่อไม่ได้แน่นแต่เขาจะบานมาเต็ม แต่ถ้าไม้ ช่อตูมน่ะที่เขาแน่นมากๆแบบเพชรพินทองเนี่ย เวลาเขาบานเขาจะบานไม่ค่อยเต็มเขาจะร่วงก่อนอ่ะผมพามาดู อย่างเพชรพินทองเนี่ย โคตรแน่นเลยนะครับช่อโคตรแน่นแล้วทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่าให้ดูนะฮะ ทิ้งกิ่งเลยครับทีนี้ก็จะทิ้งกิ่งเน่า ไปบ้างเนื่องจากเขาแน่นนะนะก็จะเป็นแบบนี้เป็นเป็นปกติของไม้แบบแนวนี้นะครับ นี่เขาจะจะบานไม่หมดก็จะโดนแบบนี้ นะ จะเป็นบ่อยนะครับเป็นบ่อยอย่าอย่าตกใจ แต่ว่าตอนที่แทงช่อออกมาเนี่ยโอ้ย เชิญขึ้นนะครับเกินชาวบ้านชาวช่องเขาแต่เวลา บานเขาจะบานไม่ ไม่เต็มเขาเขาจะร่วงก่อนเนื่องจากเขาหนักช่อเขาหนักแต่ต่างจากไอ ราชินีชุดแดงนะครับราชินีชุดแดงเนี่ยเป็นพวง แล้วก็บานออกมาเต็มนะ มาดูนะครับ ราชินีชุดแดงก็จะประมาณนี้ต้นซิกเนเจอร์นะ ดูเอาผมก็ว่าเท่าที่ดูมาของหลายๆสวน ที่เขาเอาไปขึ้นตอ ผมก็ว่าตอนี้นะ สมบูรณ์สุดณตอนนี้ณตอนนี้หลายๆท่านหลายๆเจ้าเขาก็ทำอยู่แต่ แต่ยังทำออกมาได้ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่แบบเนี้ย ผมก็เลยชอบแล้วก็ไปทำอีกลองไปทำดูได้นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องอันนี้ แบบเนี้ยผมมีผมก็เสียบทิ้งไว้เสียบทิ้งพอเวลาเขาสวยเขาจะสวยแต่เราต้องทด ต้องทดเรื่อยๆนะทดกิ่งให้พอดีทดกิ่งให้พอดีมันอาจจะออกมาสวย แบบนี้ก็มณีรัตนานะครับเอาเอาไว้ทำแม่พันธุ์หน่อย มณีรัตนา ดอกดกนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ ไม่เท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งชื่อนะแล้วก็เอาไว้นะครับต้นแม่ขายเสียบเสียบกิ่งไว้อันนี้ก็ใช่นะครับต้นแม่ขายเสียบกิ่งไว้อันนั้นก็แมน อันนี้ว่าจะทำแม่พันธุ์ที่ตั้งชื่อเฉาก๊วยแต่ดูแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่เคยเอาไปเสียบแต่ ยังไม่แรงนะครับยังไม่พุ่งก็ ยุติกันไปก่อนสำหรับโปรเจกต์ไหนที่ไม้ เขาไม่พุ่งมาก ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนไอ้นี่กระทิงแดงก็เป็นตัวพวงมาก แต่พวงขึ้นอยู่กับตอด้วยนะ ขึ้นอยู่กับตอด้วยไม่ใช่ว่าไปเสียบอันไหนแล้วก็ จะพุ่งขนาดนั้นไม่ใช่นะครับใช้ประสบการณ์เอาเด้อนะฮะไม่ ไม่อยากอธิบายเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะ ไปชนกันกับ ที่เขาให้ความรู้นะฮะเผื่อมัน ไม่ตรงกันก็สิว่าโอ้ยแนะนำไปทั่วทิศทั่วแดน <laughs> ว่าอีกแล้วใช้ประสบการณ์ของเราเอานะ แบบนี้ก็คือกันนะครับ ก็เสียบเอาไว้เสียบเอาไว้ก่อน วันนี้มี มีแบ่งถังทองอยู่ต้นหนึ่ง ส่งให้ทั้งกระถางนะครับ ถ้าท่านใด รับก็ได้นะครับอ่ะ เริ่มกันเลยนะครับไม้แบ่งอันนี้ผมเพิ่งรดน้ำดินแน่นหน่อยนะแต่ส่งให้ทั้งกระถางอันนี้เป็นกิ่งของเพชรหนองเรือนะครับเพชรหนองเรือ นะเพชรหนองเรือสามร้อยแปดสิบนะครับราคารวมส่งส่วนอันนี้ ก่อนเอาลงก็สองร้อยแปดสิบนะครับ เป็น บี บี วังสมบูรณ์นะ บี บี วังสมบูรณ์ ส่วนอันนี้เป็นลูกของ เพชรหนองเรือ ให้ดู ลูกเขานะ สองร้อยหกสิบนะครับ เป็นบ้านนากลายมานั่นแหละ หน้าวังราชินีต้นนี้เป็นราชินีผสมหน้าวังใบแหลมโครงสร้างเหมือนยักษ์นะ แต่ดอกสวยนะครับดอกใหญ่ดอกสวยก็ สองร้อยหกสิบนะครับราคารวมส่งพวกนี้ถอนส่ง ถ้าต้นไหนว่าส่งทั้งกระถางก็จะบอกนะครับ อ่า คงดำราชินี อ่าไม้ดอก ดอกดกอยู่นะครับดอกดก สายนี้ผมผมตัดทดกิ่ง ผมทดกิ่งสร้างฟอร์มเอาไว้สี่ร้อยแปดสิบนะครับ ให้ดูนี่ผมตัดทดกิ่งเพื่อสร้างให้เขาแตกกิ่ง เลี้ยงเมนขึ้นมาเวลาอ้วนมาทดอีกรอบก็จะพอดีนะสำหรับไม้สายนี้ สี่ร้อยแปดสิบนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นเพชรบ้านนาชุด A อ่าเพชรบ้านนาให้ดู ดูเกสรแล้ว เห็นบ่ นี่นะฮะ ชุด A สองต้น นะครับเพชรบ้านนา ดูใบ ชุด A สองต้นที่ห้าร้อยแปดสิบ ต้นใหญ่อยู่นะครับต้นใหญ่อยู่นะ ต่อไป เอส วัน เอส วัน สวยๆเลย โอ้ย เอส วัน นะครับหกเสา เอส วัน สามร้อยแปดสิบนะครับ เอส วัน ต้นนี้ ถังทอง ถังทองห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทท่านใด สนใจก็ รับไปนะฮะส่งให้ทั้งกระถาง หนึ่งพันห้าร้อย บาทถังทองกิ่งเลื้อยดีแล้วก็ปลายเกสรแลบมันก็ เจ้าของสายพันธุ์ น่าพันว่ามีมีบ้านนามีเขาหินซ้อนบางคล้าอะไรเนี่ยผสมกันเนี่ยมันเป็นตัวนี้นะ เกสรแลบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งทั้งกระถาง ทีนี้ผมเคยทำกิ่งไว้นานเพิ่งได้โตนะฮะจากเล็กๆเนี่ยมันเพิ่งได้แทง กิ่งใหม่ทีนี้อันนี้คือถังทองนะครับถังทองห้าส่งทั้งกระถางถ้าท่านใดสนใจแบบว่าไม่ไม่ทันแล้วล่ะเสียบก็ไม่มีให้ดูนะครับเกสรแลบ ลักษณะเขา ดูใบเงานะฮะก็จะเป็นแบบนี้กิ่งก็จะเริ่มเลื้อยไปแบบนี้ ก็ขายสายพันธุ์ขายอัตลักษณ์ก็คือจะไม่เพี้ยนนะครับจะเป็นกิ่งจะไม่เพี้ยน สามปีแล้วนะกว่าจะได้ขนาดนี้ <laughs> ตัดเลยสามร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับถังทองนะ เอาเดี๋ยวมาดูทางนี้กันหน่อยนะครับ เมมโมรี่ผมไม่เยอะก็จะทำคลิปได้ไม่ไม่นานเท่าไหร่ อันนี้เป็นอาลาหนองบัว ไม้ ดอกใหญ่ดอกดก ดกนะครับดกระดับสามดก ผมเสียบขึ้นตอลีลานะฮะเป็นตอแบบนี้ก็คือเลี้ยงไว้ดูไปได้เลยไม่อยากทดก็ว่ากันสองร้อยเก้าสิบนะครับเป็นอาลาหนองบัวอาลาดอกดก อ่าต้นนี้เป็น อะไรนะ กิ่งมันเลื้อยดีดี ผมก็จำไม่ได้ต้นแม่ขายไปแล้วแล้วผมไปเสียบกิ่งมากิ่งเลื้อยดีดี เอาสร้างมันเอาจำชื่อไม่ได้สามร้อยแปดสิบนะครับเผื่อไว้ผมเอาไว้ทำแม่พันธุ์กิ่งมันเลื้อยๆสไตล์ กิ่งปะการัง <laughs> ไม้ยุคเก่าๆนะฮะพอค้นอะไรมาได้ก็จะค้น มาให้ดู ทับทิมประกายเพชรนะฮะ ก็ไม่ได้รีวิวนานแล้วสายนี้ไม่ได้รีวิวนาน ต้องเป็นผู้ที่ติดตามเก่าๆก็จะเห็นอยู่นะฮะถ้าเป็นใหม่ๆมาก็จะ ไม่ค่อยเข้าใจอัตลักษณ์ความสวยงามอะไรของไม้แล้ว ก็พ่อค้านี่รู้ดีนะครับพอที่จะรู้ อันนี้ก็เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับจะเอาลงไปข้างล่าง เพชรภูเวียงนะก็จะแน่นแบบนี้เลยนะครับเพชรภูเวียง ตัวตัวตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น เออนี่ก็ใช่นะครับ เขาก็จะไป สายนี้เลย อันนี้ก็ใช่ แต่อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวไปตั้งอันใหม่ มันเป็นตระกูลของราชินีเพชรสองแควนะครับแต่ขอบใบด่างที่ผมไป รอรอให้กิ่งที่เสียบไว้ข้างล่างสองอันนะเขาแทงมาก่อนนะ อันนี้เอาไว้ทำแม่พันธุ์ใบเขาด่างนะครับข้างล่างก็ด่างแบบนี้แหละใบด่าง นะ มันเหมือนด่างโลกนะแต่มันจะชอบมันจะด่างแบบนี้ ด่างทุกใบด้วยครับด่างจะชอบด่าง นี่ นะ กิ่งเสียบข้างล่างแต่ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยว ค่อยทักนะกิ่งกิ่งเนี่ยขายสี่ร้อยแปดสิบผมผมเสียบแล้วแหละทีแรกผมงงว่า เอ๊ะมันมายังไงใบอะไรทำไมผมถึงเสียบผมไม่รู้ แต่ มันมีจังหวะหนึ่งที่เขาดกมากแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอาเดี๋ยวพาดูอันนี้นิดนึง เมื่อก่อนจะมีไม้ด่างเล็กๆเนี่ยคือต้นนี้แหละครับ ด่างทั้งใบด่างฮาร์ปด่างอะไรเลย ที่คุณพี่อะไรนะพี่ชาตรีที่เคยถาม นี่เลยครับโตมา ไม่ด่าง จริงๆนะผมมีไม้ใบด่างเยอะโตมาไม่ด่างเพราะฉะนั้น ที่เขาขายกันนี่ พี่นาดูให้ดีๆด้วยครับ <laughs> ผมพูดไม่ได้เดี๋ยวไปกระทบการตลาดเมื่อก่อนคิดว่าเราอยากจะได้อู้ยักษ์ญี่ปุ่นใหญ่ๆทั้งลำต้นก็ด่างใบก็ด่างเราคิดไปแบบนั้นโอ้มันบ่แม่นนะครับ ประสบการณ์เท่านั้นจะสอนเรา ในกลุ่มของชวนชมนี่มีเยอะแยะมากมายนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็มีหลายรูปแบบ คนซื้อก็มีหลายรูปแบบนะฮะศึกษากันเอานะครับไม่ขออธิบายเยอะ <laughs> อ่ะมาดู สุดท้ายนะฮะ เฮอร์คิวลิสนะครับ ดูเฮอร์คิวลิสกันไป วันนี้ก็จะมี คุณลูกค้านัดผมนะฮะมาจากกรุงเทพจะเข้ามาดูสวนเพิ่งเดินทาง อันเนี้ย เป็นราชินีดำก็ตระกูลเดียวกันกับเจ้าราชาโชคนี่แหละครับ ตระกูลเดียวกันเลย เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะ ก็สวยงามดอกดกนะครับ ดอกดกเลยล่ะ ดอกดก อาจจะไม่ได้อะไรมากก็ ให้ดูพวงเขาแล้วกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ สวยงาม ดอกไม่ได้เข้มแดงมากนะ แต่เวลาเขาเข้ามาแน่นนะ โอ้ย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  นี่นะครับ ไม้ยักษ์เรามาแบบนี้สวยไหม มันจะคนละเรื่องดอกคนละสไตล์กับอ่ายักษ์นะครับ แน่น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 แบบนี้เนี่ย ก็เอาละนะ ดอกราชินีก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ พาดูดอกไม้กันหน่อย ดอกเพชรบ้านนาซ้ายดั้งเดิมก็จะ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนนี้เพชรบ้านนาที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานมาแล้วก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะ ยิบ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 มีขีดน้อย อ่ามาดูกันส่วนเจ้า อ่าบ้านนาที่เป็นโทนดอกขาวมันก็ไม่ได้ว่าขาวมากนะครับแต่หน้ามันขาวหน่อย ดอกขาวดอกซีดก็จะเป็นแบบนี้ เอส วัน นะ เอส วัน แบบต้นนั้น เอส วัน ไม้พี่กอด โอ้เป็นไดนอรอดบ่นอนี่ อ่าต้องรอโอ้รอดอยู่มีใบใหม่ไหม <laughs> เบิ่งอันนี้ครับ อ่ะ ไปเดินดู ไม้กันหน่อยนิดหน่อยนะครับ เวลาพอเหลือสิบเก้านาทีเห็นไหม ดอกทนดอกขาวดอกชมพูอมม่วงก็มาละ ดอกก็เริ่มมา ไม่ได้ขยายไว้นะฮะ มาดูหนองแซงเฮ้ยไม่ใช่สิหนองหวายหนองหวาย หนองหวายมีต้นนี้ มีต้นนี้ แล้วก็ต้นนั้นนะมีสอง ส่วนอันนี้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำนะไม่ได้ขยาย ราชาโชคเห็นไหมราชาโชค ราชาโชค ใบมันนะครับใบมัน ก็ประมาณนี้นะฮะ ดูแลง่ายนะครับไม้ไม้แบบนี้ ปล่อยปล่อยไว้ยังไงก็ได้ <laughs> เฮ้ย มาดูต้นนี้ที่ผมเสียบถังทองถังทองรุ่นห้า ถ้าติดตามคลิป ตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ผมยังไม่เสียบแล้วผมก็เสียบ นะครับเสียบ ค่อยมารีวิวเห็นไหม กิ่งเขาก็จะเลื้อยแหละทีนี้กิ่งเลื้อยนะครับ บนตอลีลาเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์แล้ว ระเบิดบุ้มขึ้นมาก็จะ สวยงามนะครับ ยังไม่สมบูรณ์นะยังไม่สมบูรณ์ ต่อไปก็จะเสียบให้เยอะๆหน่อยนะครับถังทองรู้สึกว่าเป็น ไม้มีคุณภาพนะครับไม้มีคุณภาพ ยี่สิบกว่านาทีเราพาไปดูเลยแล้วกันนะฮะ ไปดูดอก ดอก ดอกถังทอง นี่นี่อันนี้ก็กำลังฟื้นเดี๋ยวสาดอาหารหน่อยเดี๋ยวสาดให้อาหาร อามะน้ำไม่พอแบบนี้น้ำไม่พอนะฮะอากาศ วันนั้นก็ได้ปลูกราชินีต้นนี้ขึ้นนะครับเป็นเป็นราชินียักษ์ลูกผสม อ่าถังทองที่ผมเสียผมใช้กิ่งต้นนี้นะครับใช้กิ่งต้นนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนดินใหม่ กิ่งก็จะโน้มมาหาแสงตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปไว้โซนด้านหน้าดีกว่าเอาไปไว้โซนด้านหน้าที่ ให้แดดให้แสงเข้ารอบด้านไม่งั้นก็จะอาจจะหมุนกลับด้านหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ข้างล่างเดี๋ยวมีเวลาค่อย ค่อยไปดูกันนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ